สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คดูสุขภาพกายใจสิ่งที่ไพ่อยากบอกแนะนำนะคะ คือพลังงานของคนที่น่าจะแบบรับรู้ผลของการกระทำนะคะ ต้นเหตุสาเหตุผลลัพธ์นะคะ ผลที่ตามมาเหมือนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ หรืออาจจะแบบเป็นช่วงเวลาของการเข้าใจหรือเผชิญกับ เรื่องของผลกรรมนะคะ ผลแห่งการกระทำนะคะ สิ่งที่มันเหมือน อาจจะมีในเรื่องของคำว่าพันธะผูกพันสัญญาหนี้สินต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ นะคะ มีพลังงานที่แบบอาจจะรู้สึกอยากขอโทษ รู้สึกเสียใจ รู้สึกถึงพลังงานที่อาจจะ เหมือนอยากได้โอกาส อยากขอโอกาส หรือกำลังแก้ตัวแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปอะไรแบบนี้ นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย บางคนนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนโดยเฉพาะผู้หญิงเลยนะ หรือเป็นผู้ชายที่มีอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ เข้ามาเนาะ เข้ามามีบทบาทกับคุณในช่วงนี้ เป็นพลังงานของความอ่อนโยนนะคะ ความเป็นแม่ พลังงานที่อาจจะเป็นช่วงอ่อนไหวเป็นพิเศษนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ความอ่อนไหวเนี้ย คือมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอดทน พลังงานที่เหมือนกับ สู้อะค่ะ พลังงานของนักสู้แต่อ่อนโยนนะคะ นักสู้ที่เหมือน มีความ อ่อนโยนนะคะ นะคะ เข้าอกเข้าใจ มีพลังงานของการเหมือน ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในการที่จะรับรู้นะคะ เห็นอกเห็นใจ นะคะ มีความละเอียดอ่อน มีความลึกซึ้งนะคะ เนี่ยคุณจะเห็นถึงพลังงานที่พยายามทำความเข้าใจเนาะ เพราะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะใช้ทั้งใจแล้วก็สมองเยอะมาก นะคะ คุณคิดพิจารณาแล้วก็ใช้หัวใจในการเหมือน พยายามเข้าใจ พยายามเรียนรู้ พยายามที่จะหาคำตอบนะคะ แต่ดูแล้วทำงานหนักนะ คุณทำงานหนักมากนะคะ คุณอาจจะแบบ เหมือนเหนื่อยอะ เหนื่อยเกินไป รู้สึกล้าจนเกินไปได้นะคะ พลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ การดื่มด้วยเนาะ การดื่มหรือว่าต้องการ เอ่อ ร่างกายต้องการความสดชื่นนะคะ นะคะ อาจจะต้องการวิตามินซีเนาะ หรืออะไรที่แบบ ดื่มแล้วสดชื่น กินแล้วรู้สึกมันสดชื่นนะคะ ไม่เพียงแค่เครื่องดื่ม อาจจะแบบ อ่า อาจจะเป็นอากาศนะคะ สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มัน มันค่อยยังชั่วอะไรแบบเนี้ย นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เนาะ อย่างที่บอกไปอะว่า เหมือนกับกำลังหาคำตอบ เพราะนั้นใช้หัวใจและสมองเยอะมาก คือคิดสารพัดอะนะคะ คิดพิจารณา แล้วก็เกี่ยวโยงกับความรู้สึกด้วยนะคะ อาจจะเหมือน พอเหมือนคิดในเรื่องของตรรกะข้อมูลหลักการต่างๆ ก็ถามใจตัวเอง หรือว่าพยายามที่จะ เหมือนดูว่าเราโอเคไหม คือมันอาจจะแบบ ถาโถมทุกอย่างในช่วงนี้นะคะ พลังงานของ เหมือน คนที่มีเรื่องอะค่ะ ที่คุณอาจจะแบบจดจ่อมากเป็นพิเศษเนาะ ช่วงเนี้ย นะคะ คุณอาจจะจดจ่ออย่างมากนะคะ เพราะนั้นก็จะต้องสังเกตตัวเองดูนะคะว่า เราจดจ่อจนกลายเป็นคิดมาก หรือว่า เอ่อ จิตมันไปอยู่กับสิ่งนั้นน่ะมากเกินไปหรือเปล่า นะคะ พลังงานของในเรื่องของ ระบบไหลเวียนเลือดอะนะคะ ระบบหัวใจนะคะ พลังงานของ เอ่อ ในเรื่องของสมองเนี่ย คือปฏิเสธไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับความคิด คุณน่าจะใช้สมองเยอะมากจริงๆนะคะ เป็นงานหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องทำอยู่ มันต้องใช้สมองในการขับเคลื่อน ต้องคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา นะคะ พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเนาะ ความวิตกกังวลนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนมันมีเรื่องให้ไม่ค่อยมั่นใจไม่ไว้ใจเกิดความกลัวหรือวิตกกังวล นะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยกายใจมันทำงานไม่ตรงกันก็ได้นะคะ คือเหมือนไม่ค่อยสมดุลกัน ไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะคะ รวมไปถึงพลังงานในเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะ บางทีอาจจะทำงานหนักจนลืมปัสสาวะ หรือว่าอั้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็คือมีอาการอั้นแล้วแต่เนาะแบบตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ลุกหรือว่าเอ่อมีในเรื่องของเครื่องดื่มหรือว่าการดื่มกินน่ะค่ะ ที่อาจจะแบบส่งผลต่อระบบปัสสาวะนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ทีเนี้ยพลังงานจริงๆอะนะคะ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่หนักหนาหลักๆเลยอะ ก็คือจะเกี่ยวกับความคิดนั่นแหละค่ะ ความคิดการใช้สมองที่มากเกินอะ ความคิดนะคะ หัวใจพลังงานที่อาจจะต้องปรับสมดุลเหล่านี้อะนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ค่อยๆทำให้กายใจของคุณน่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ พลังงานแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าบางทีอาจจะต้องหาอะไรที่ทำให้รู้สึกสดชื่น อาจจะเป็นผลไม้นะคะ เครื่องดื่มของเปรี้ยวๆ ของที่มีวิตามินซีเนาะ หรือว่าของที่ทำให้คุณรู้สึกว่าช่วยดับกระหาย ช่วยทำให้คุณกระปี้กระเป๋านะคะ